สีเหลือง
อ๋อเมื่อกี้อัจฉริยะเลยใช่ไหม
ร้อย โอ้ยอัจฉริยะ มา โอเคนะครับวันนี้จะเป็นแถลงการประกาศใหญ่นะครับจากที่คนดูถามมาเป็นอย่างนานมากนะครับว่าออยเนี่ยปัญญาอ่อนจริงหรือเปล่า วันนี้ผมก็เอ้ยจะติดตลกดีออยเอาไหม1 2 3เพกอ่ะอันนี้ผมพูดสาระอะไรคนดูสงสัยมานานเอ้ยหันหน้าหากล้องด้วยคนดูอาจจะรู้ว่าออยเนี่ยเป็นแฟนผมนะครับแต่ว่าออยเนี่ยเป็นโรคปัญญาอ่อนครับเรื่องจริงออยเนี่ยสมองไม่ปกตินะครับคือก่อนที่ออยจะเข้าโรงเรียนนะครับแม่ออยเนี่ยพาไปหาหมอทั้งพวกหมอโรคประสาทหมอ <laughs> เกี่ยวกับโรค
อ๋อหมายถึงตัวเองหรือเปล่า
ปัญญาอ่อนนะครับไปพวกหลังคาแดงอะไรเงี้ยคือออยไปกักตัวอยู่หลังคาแดงตอนอยู่อนุบาล3นะประมาณ3เดือนนะครับก็สมองเลยดีขึ้นมาได้นิดหน่อยอย่างเช่นผมจะให้ดูการตอบสนองของน้องเขานะครับว่ามันพัฒนาแค่ไหนอย่างสีเหลือง เฮ้ยออยคิดปัญญาอ่อนอีกแล้วนะ
ไม่ ไม่รู้
เล่นมุกหน่อยเห็นไหมนะไม่พูดเลยเฮ้ย ดูเองนะครับว่าปัญญาอ่อนหรือไม่ปัญญาอ่อนนะครับ
อ่ะ
เอาไปอยากสีเหลือง
ก็ แล้วตอบอะไรอะไม่รู้
โอ้ยหยิกดิมึงเป็นที่อะไรเนี่ยคุณดูเด็กปัญญาอ่อนสังเกตนะครับมันชอบแบบแอบหยิกหรือว่าอะไรครับเฮ้ยโอ้ยอย่างสีเหลือง
ไม่รู้
อ่ะไอเติ้ลอ่ะอันนี้ผมจะถามแบบตอบคำถามคนดูแบบสาระเลยว่าออยเนี่ยเป็นโรคปัญญาอ่อนไหมเดี๋ยวให้เจ้าตัวออยตอบเองเลยนะครับออยปัญญาอ่อนไหม
ไม่
คนบ้าจะไม่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นบ้า
ไอ้คิดว่าเด็กว่า
อุไม่อ้วนเห็นไหม คนดูเอาผมไอเติ้ลมึงว่าพี่อ้วนไหมพี่ก็ไม่อ้วนครับคนดูใครที่ไม่รู้ผมอ้วนขึ้นหรือว่าอะไรนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรพิสูจน์หรือว่าพัฒนาการสมองของออยนะครับว่าดีขึ้นจากคลิปแรกคลิปอะไรที่มันปัญญาอ่อนหรือเปล่านะครับเห็นไหมแต่ว่าก็ยิ้มให้กล้องบ้างอะไรบ้างเห็นไหมก็บอกแล้วแต่ว่าออยเป็นเด็กปัญญาอ่อนที่น่ารักนะครับเพิ่งจะติดศูนย์วิชา เอ้ยโอ้ยออยอ่ะดิ
ไม่ ติดว่ะ
เอ้ยอ้าวมึงตีกูไม่เลิกไงนะฟังคือออยเนี่ยแม่ส่งไปเรียนคณะบัญชีนะครับเอามือมาเรียก
เอ้ย
ไอ้แม่ส่งไปเรียนบัญชีนะครับแต่ว่าออยเนี่ยสอบแล้วนะครับตอนนี้ปิดเทอมนะครับเรียนวิชาบัญชีแต่ที่ศูนย์วิชาบัญชีนะครับโคตรเก่ง
เอ้ย เอ้ยเนี่ยเราจะไปพูดอย่างนี้ทำไมวะมันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยซ้ำ
คนดีๆ
อย่าดิเอาคนอื่นไปประจาน มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
โอ้ยออยมึง
มันไม่ไอ้นี่เรียนไม่จบเลย
ก็รู้ ไอ้เงี้ยก่อน
ไอ้นี่มันยังเรียนไม่จบเลย
ก็ดูสังเกตนะครับว่าเด็กปัญญาอ่อนเนี่ยจะชอบยิงคนอื่นนะพูดอะไรไม่รู้เรื่องไอ้นี่นี่นี่จ้าเดียวแล้วก็จะเกิดเฮ้ยยังเนี่ย อ่ะนะครับคือผมจะมาพิสูจน์นะครับสมองของเขาอย่าง1 บวก 1
จัง
แล้วมึงตีกูทำไมอ่ะเอากูลงถามตรงๆนะ
อย่าเอาอะอย่าเห็นมันไม่ได้ติดศูนย์นะ ไอ้นี่มันมั่ว
เธอไม่ต้องอายหรอกคนดูเข้าใจ
อะไรเนี่ยมันไม่ใช่เลย
มาดูเราไปถา
เอ้ยไม่ใช่เลย
มชื่อเฟซว่า คนดูพิมพ์ว่า นามสกุลพี่ออยไปนะครับแล้วเราไปถามแม่พี่ออยว่าพี่ออยติดศูนย์หรือเปล่าวันนี้เราจะมาทำการพัฒนาสมองของน้องเขากันนะครับโดยการที่ผมเนี่ยจะทำการนี่ฮะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปใน Google นะครับคนดูนะผมจะทำการทดสอบสมองออยนะครับกับผมว่าใครเนี่ยเอางี้ถ้ากูชนะแสดงว่ามึงเป็นออทิสติกตบเช็ดดิอีสัตว์ ทดสอบ
ยื่นไปให้ดูหน่อย
สมอง ไม่เดี๋ยวทดสอบสมองออ
ไอ้บึม
ทิสอะฮะ เฮ้ย มึงเป็น เอาคนดูดูเองนะครับว่ามันปัญญาอ่อนหรือไม่ปัญญาอ่อนสักพักเป่าลมใส่ปากยิ้มเนี่ยตบไปแย่เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเด็กปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย คนดูคุณรำคาญว่ะไอ้เหี้ยเด็กออทิสติกเนี่ยนะครับเนื่องจากเด็กออทิสติกหมายถึงเด็กที่มีความบกพร่องทางการพัฒนาด้านสังคมถูกต้องเลยนะครับไปไหนมาไหนชอบไม่พูดกับใครการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับรวมพฤติกรรมด้านอารมณ์นะครับโดยการยิ้มอย่างเดียวสภาวะออทิสติกในปัจจุบันลักษณะนะครับลักษณะมีการออทิสติกนะครับเช่นไม่ชอบสบตาเฉยเมยเห็นไหมตาเล่ ลักษณะการสื่อสารผู้ช้ากว่าวัยความเข้าใจใช่เลยมีพฤติกรรมซ้ำๆผิดปกติตรงเป๊ะอ่ะคนดูคิดดูว่าอัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่หรอ
ไหนที่มันไม่นั่นนะครับลักษณะทางอารมณ์มีการแสดงออกทางด้านอารมณ์ไม่เหมาะกับวัยควบคุมอารมณ์ควบคุมไม่ได้นะครับคนดูอย่างเช่นมันจะไอเติ้ลเดี๋ยวพี่จะส่งคลิปนี้ให้มึงนะคลิปที่มันตบกูไอคลิปทดสอบความหึงของไอ้นั่นอ่ะของมันอ่ะ EP ที่ไหนไม่รู้ที่มันซัดกูอ่ะไอเติ้ลมึงต้องหาคลิปนั้นให้เจอนะเว้ยมันจะมีคลิปหนึ่งที่มันซัดกูจริงอ่ะมา
ติดของกูไหมล่ะแค่นี้ไปเลย ไปไหน
และความดื้อเห็นไหมช่วงอายุจะเป็นดื้อมากวิธีแก้ไขนะครับควรให้ผัวเอาส้นตีนยันปากบ่อยๆไอ้หยอกหยอกมาเรามาเอางี้เราจะมาเล่นเกมทดสอบสมองแข่งกับออยนะครับทดสอบสมอง
น้อง
มาอันนี้จะเป็น test IQ นะคนดูนะเริ่ม test IQ คำถามเรื่องคำตอบที่ถูกต้องมาผมขออนุญาตทำข้อสอบแข่งกับออยนะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเรื่องความรู้รอบตัวนะครับคนดู IQ มาตรฐาน
อ๋อ ถามไปงั้นแหละอาจริงก็รู้
IQ คนปกติเท่าไหร่
แค่นี้แหละ
ปกติคือ 100
อ๋อเมื่อกี้อัจฉริยะเลยใช่ไหม
โอ้ยอัจฉริยะไอ้เหี้ยนี่ขนาดตอบมั่วนะเนี่ยยังอัจฉริยะเลยอ่ะคนดูกูงงมากเลยนะ
แล้วหลังที่สามเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมั่วว่ะ อ่ะมาต่อไปเป็นไอออยนะคนดูนะอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันตอบตามกูแน่เลยไอ้สัตว์ชาตินรก แม่งเอ้ยมันตอบตามกูดิไอ้เหี้ย เอาเร็วๆออย
ไม่รู้ รู้ เขาตอนไหน
เฮ้ยนี่มันตอบตามกู ไอคิวของคุณคือว้าย
ไม่รู้นะ
119กูบอกแล้วไอเด็กปัญญาอ่อน อุ้ยเธออย่าหยิกดีโอเธอชอบเล่นอะไรแบบเนี้ย ไอเด็กปัญญาอ่อน ว้ายคนดูผมบอกแล้วนะครับว่าไอออยเนี่ยสรุปแล้วนะครับคนดูก็คิดเอาเองนะครับว่าออยติงตองเห็นไหมเนี่ยผมพูดอะไรด้วยทำไมเป็นปัดผมเอาคุยกับคนดูเอาลองปิดคลิปให้เขาหน่อยเร็วปิดคลิปก่อน
บ๊ายบายนะคะ คนหน้าเหรอ
ไปมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลยกูปิดเองดูแบบยูทูบเบอร์นะกูบอกมึงมาหลายครั้งแล้วมึงดูสิตั้งใจดูหน่อยคลิปผมหมดทำไมถ้าชอบคลิปนี้พูดตาม
อุ้ย ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe
ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ทั้งหลาย
อย่าลืมกดแชร์ทำเร็วกดแชร์กดไลค์กด subscribe แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย
กดไลค์ให้บุ๋ม
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วยกดแชร์ แลบลิ้นกดแชร์เร็วแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นแบบออกมาสุดลิ้นเลยกดแชร์โอ้เหมือนตัวเหี้ยเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye ไปปิดกล้องก่อนปิดกล้องเอื้อมมือปิดกล้องด้วยเร็ว
บ๊ายบาย อย่าลืมทักมาจีบ
กูบอกมึงเอื้อมมือไปปิดกล้อง
เฮ้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย